โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะทักทายกันเหมือนเดิมทักทายกันย่ำคำนะครับผม เมื่อนี้ออกไปนพรัตน์ครับ มีงานเข่านะครับผมงานสกัดฝาบอคือเก่านะแต่ว่าย้ายบอนะครับผม ย้ายบอ นะครับ เลยโรงพยาบาลนพรัตน์ไปพี่น้อง เส้นเดียวกับหน้า กับนาย สวนสยามนะครับผมอยู่ใกล้ๆกับสวนสยามพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้เจอกันที่ในทั้งหน้าสวนสยามนะครับผม เพิ่มพลัง สู่งานต่อขึ้นนี่ครับผม เพิ่มพลังก่อน <laughs> อืมไม่ใช่สปอร์ตแต่ใจรัก เออว่าไม่สปอนเซอร์นะครับผมแต่ใจรัก อืม เป็นไดแม่โคติดไฟแดง มาตรฐานเนี่ยนี่ รถก็ตะหลาย ไปพี่น้องเดินทาง พาลูกไส้นะครับผมเดี๋ยวผมเอามือเหนียวลูกไส้ไงไปนะครับผม ลูกไส้ไงไปคือเก่าเอาหัวสกัดไปพร้อมพี่น้องมือนี่ นะเดี๋ยวอุ้มหัวไปพร้อม บ่อุ้มบ่ได้พี่น้อง เพราะมือนี้ต้องไปสกัดฝาบอนะครับ ก่อนที่เดินทางพี่น้อง เติมกำลังก่อนนะครับผม นี่บ่มีสปอนเซอร์หรอกพี่น้อง อ่าชุ่มคอ รถกระตะไหล มอเตอร์ไซค์กระตะแลนไว้ ย่านนะพี่น้องขับรถจำขึ้นมาเป็นผมว่าย่านเลย กลัวเหมือนกันนะครับผมกลัวมอเตอร์ไซค์เพิ่นนะ จังหวะเน้นระบบฟืนระบบไฟจังไหนก็ต้องให้มีนะครับผมบ่มีบ่ได้พี่น้องย่าน กลัวมาก นะกลัวพี่น้องสัญจรเดินทางมาบ่เห็นไฟรถไฟล่านะครับผมเพิ่นอาจจะขี่ไว้เนี่ยนะสำหรับตัวผมผมไปไว้แล้วครับผมไวที่สุดได้แค่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ว่ากันง่ายๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้าบ่อเลยครับผม